นี่เขาเรียก ใช้ไปก่อนไหม ทนใช้หรือว่ามันใช้ทนครับ สวัสดีทุกท่านครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตน์ truck thailand ครับ ผมให้ดูสายพานผมครับ โอ้โห นี่เขาเรียกว่ามันทนนี่ มันทน ทนใช้นะครับ โอ้หมดสภาพ ผมก็นึกว่าคอมแอร์ผมพัง ที่ไหนได้สายพานมันพังครับ เนี่ยดูอ่ะมันสีจนไหม้เลยอ่ะ อาการนี้นะครับก็คือลักษณะนี้ ผมสมมุตินะครับและสันนิษฐานว่า อาจจะเกิดจาก สายพานหมดสภาพแล้วก็สายพานหย่อนแล้วทีนี้ มันสู้กับร่องโมเล่ไม่ได้นะครับเห็นไหม ร่องโมเล่มัน คือมันสีจนมันไหม้อะเนี่ยมันสีจนมันไหม้อะ อีกอย่างหนึ่งก็เกิดจากน่าจะเกิดจากสายพานหย่อน สายพานหย่อนแล้วก็ฝืนใช้คือไม่ได้ขึงสายพานนะครับนี่เป็นสายพานคอมแอร์นะ พอสายพานหย่อนปุ๊บเวลาคอมทำงานมันก็จะฟรี สายพานไม่ค่อยไม่ค่อยหมุนนะครับเพราะว่าสายพานมันหย่อนแล้วมันทำให้มันเสีย นะ หรือว่าอีกสาเหตุหนึ่งก็คือสายพานหมดหมดสภาพนะครับ ก็เอาง่ายๆรถคันนี้ ตั้งแต่ผมซื้อมาผมฟิตเครื่องมาปุ๊บ พวกสายพานเนี่ยผมก็เปลี่ยนใหม่ตั้งแต่นั้นแหละเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยแล้วนี่ก็ตั้งแต่นั้นแหละสายพาน เอ มันน่าจะหมดสภาพนะครับ โอเคครับนี่ก็ให้เหล่าน้อยตัดมาเลยนะครับใช้มีดในการตัดเลย เดี๋ยวจะไปซื้อครับ อ่า นี่เราก็นึกว่าคอมเอเราเสียที่ไหนได้ สายพานมันพัง นะครับนี่ ไป ดูทีมช่างของเราครับ นี่ช่างมือสมัครเล่นนะ ช่างนี้ได้หลายอย่างจริงเลยทำบ้านก็ได้ซ่อมรถก็ได้ครับ โอ้ เอาเก็บอุปกรณ์เครื่องมือ เขาเรียกว่าสารพัดช่างนี่นี่ สารพัดช่าง เป็นไงดีขึ้นไหม
ก็ยังนั่นอยู่ครับ
กินยาไปอ่ะ ลุงชัยแกปวดฟัน ปวดฟันนี่ต้องกลับบ้านเนาะ ต้องไปจัดที่บ้านเนาะ
กลับบ้านกลับไปทำไมปวดฟัน
เอาก็ปวดฟันเนาะ <laughs> นี่ขนาด ขนาดดูดบุหรี่จนยังฟันในแมงมันยังเข้าไปกินฟันได้นะ โอ้ มันนี้ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องสี่สิบดีกรีกับเราหนุน ฮะ สี่สิบดีกรีกับเราเลยรับรองว่า หายปวดแน่ ไป เดี๋ยวพาไปชม โครงสร้างของโกดังเรากันหน่อย จงชัยแกโตได้ เยอะนะครับนี่คือเรา เสา เสานี่เล็มได้เรียบร้อยหมดแล้วครับเสาได้ตามสเปคหมดแล้ว ตัวนี้ครับตัวนี้ก็ต่อ ลุงชัยก็ต่อตาม อ่าสเปคความขนาดกว้างยาวต่อเรียบร้อยครับก็จะเหลือตรงนู้นอีก อันนู้น คือเราไปถึงเราก็ยกใส่ยกใส่เลยแล้วก็เชื่อมเลยนะครับเดี๋ยวจะเอารถเฮียบ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ ต่อเหล็กเสร็จก่อน ไอ้คันนี้น่ะ บางคนคอมเมนต์มาว่าทำไมมาไหนว่าขายไปแล้วก็ขายแล้วเขามัดจำอยู่ อ่ารอเดือนหน้าครับเดี๋ยวไปส่งรถนะครับขายแล้วคันนี้ นี่ พวกนี้ ก็จะต่อให้เสร็จนะครับเหลือตัวนี้นะครับ มาตรฐานครับเหล็กนี้ซื้อมา หมดไปแปดหมื่นกว่าบาทแปดหมื่นหกมั้ง ผมถามหน่อยว่าถูกหรือแพงครับ ซื้อมาแปดหมื่นหก ตอนนั้นผมซื้อกิโลเท่าไหร่วะ น่าจะกิโลยี่สิบหกบาทนะยี่สิบหกบาทแล้วไปเอาเองด้วย ผมว่าไม่มันก็ไม่น่าไม่ถูกนะเพราะว่ามันหนาดิ เดี๋ยวให้ดูความหนามันนี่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 ดู ดูความหนาครับเนี่ย เนี่ยดูเอาครับ โคตรหนา มันเป็นโครงสร้างของ เอ่อ โกดัง โกดังลานคีบอ้อยนะครับตัวนี้เป็นโครงสร้างของโกดังลานคีบอ้อย อยู่ชัยภูมิครับ อันนั้นไปเอากับนิ้งหน่องครับ ถ้า สมมุติว่าเราซื้อเหล็กมา แล้วก็ เหล็กใหม่มามาจ้างช่างตัดแล้วก็เชื่อมถักอย่างนี้อีก เฮ้ยมันจะไม่หมดเยอะกว่านี้เหรอ หมดเยอะไหมครับ ถ้าเราซื้อเหล็กใหม่มาแล้วมาจ้างช่างอีกต้องมาตัดต้องมาถัก อันนี้เรา ซื้อมาแบบนี้ก็ตัดแค่โตอย่างเดียวครับไม่ต้องถักเลย อ่า ต้องถามดูลุงชัย ว่า กับการซื้อเหล็กใหม่มาแล้วก็ มาต่อให้มันได้แบบนี้มาถักให้มันได้แบบนี้ กับซื้อสำเร็จมาเนี่ยแล้วก็มาตัด ตัดต่อเป็นบางส่วนอันไหนจะประหยัดกว่ากันครับ แข็งแรงนะเนี่ย มาตรฐานเลย ซื้อมาก็ให้ เราน้อยทาสีครับ เราน้อยบ้างนิ่งหน่องบ้างครับทาสีไว้ อันนี้ขึ้นก็จะได้เก็บเป็นบางที่นะครับตรงตะไนที่เชื่อมนี่แหละ ก็จะได้เก็บตรงรอยเชื่อม ลุงชัย
ครับ
ถ้าซื้อเหล็กใหม่มามาถักเนี่ยหมดเยอะไหม
ไม่ครับ
ไม่เยอะบ่
อ่ะ แล้วได้สวยกว่านี้
ไม่
อันนี้มันทำมันทำยากเพราะว่ามันคดไปคดมาถ้าเป็นเหล็กใหม่เราก็ประกอบขึ้นมา มันจะมันจะง่ายกว่า
ไม่ถ้าเหล็กใหม่มันจะหมดเยอะกว่านี้ไหมอันนี้ผมซื้อมาแปดหมื่นหกเนี่ย ทั้งหมดอ่ะ
อ่ามันก็สูสีนะ
ฮะ
ถ้าถ้าจะเอาหนาขนาดเท่านี้นะ
นอนี่มันหนาเนาะ
ครับแต่ว่าถ้านั้นก็สูสีแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าเหล็กใหม่มันจะทำง่ายกว่านี้เยอะ
เพราะเพราะ อ่า
ครับ
ทำมากทำง่ายแต่มันได้บาง
เรามันก็ขึ้น
มันจะได้บางกว่านี้
ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเอาตัวหนาตัวบางแต่ว่าราคามันก็จะสูสีกันเลย
สูสีไหม โอ้ เราปวดฟัน ทรมานได้ปวดฟันนะ
มันขึ้นสมอง
อืม มันโคตรทรมานเลยอะ
เวลามันขึ้นสมองเลย เอ๊ะขึ้นสมองครับเลยครับ
แต่เพิ่งกินยาไปเมื่อกี้เองเดี๋ยวยายังไม่ออกฤทธิ์
เดี๋ยว เขาเอาตัวนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวเขาพลิกตัวนี้ขึ้นมาประมาณนี้เลย คือได้ลองดู เดี๋ยวบนก่อน ครับเดี๋ยวไปพลิกขึ้นมา
นี่
ไปเลย เอาตัวนี้
พลิกตัวยาวลงดึงลงไปเลยรูดลงไปเลยนะนี่
พลิกพลิกครับเพราะว่ามันต้องเชื่อมข้างใต้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
ใต้เหลือเหลือตัวที่มันต้องเชื่อมข้างใต้คือตัวเชื่อมไปแล้ว
เออระวังเลย เออ มาตรฐาน
เออ เย็บ
ว้าย
เอาอย่างเงี้ย มันจะกระจายลงออกไปฝุ่นมันจะได้ ไปต่อท้ายไป
ตัวสายไฟ โอ้ผมสตาร์ทเครื่องรถไว้นานแล้วไป ซื้อ อะไรกันนะครับเดี๋ยวไปดูร็อกกี้หน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ